โฮสเทลยังไม่ค่อยมีคนรีวิวใช่ไหมครับโฮสเทลเป็นธุรกิจที่กลับมาเติบโตแข็งแรงมากๆ และยังไม่ค่อยมีรีวิว วันนี้ครับเพจความรู้รอบโรงแรมจะมาทำการรีวิวต่อโฮสเทลครับ ใครรีวิวโรงแรมปกติรีวิวกันไปเลยครับ แต่ว่าเราความรู้รอบโรงแรมจะรีวิวแต่โฮสเทลเท่านั้น อี พี ที่หนึ่งเป็นโรงแรมไหนดูจากชุดที่ผมใส่ หลายคนน่าจะรู้นะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่า อี พี หนึ่งเป็นอะไรครับ สวัสดีครับ ตั้มนะครับจากเพจความรู้รอบโรงแรมนะครับ ถ้าใครติดตามเพจผมมานานๆนะครับ จะทราบดีใช่ไหมครับว่าเพจความรู้รอบโรงแรมเนี่ยเราเป็นเพจที่ให้ความรู้เกี่ยวกับงานโรงแรมนะครับ สอนงานโรงแรม อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับงานโรงแรม และเราเองนะครับมีทั้ง แฟนเพจ มีทั้ง YouTube แล้วก็มีทั้ง TikTok นะครับ จริงๆเนี่ยตอนนี้เรามาทำ YouTube แบบจริงจังแล้วนะครับ TikTok ก็ทำแบบจริงจังด้วยเหมือนกัน คราวนี้นะครับผมกำลังจะเริ่มอีกหนึ่งสิ่งนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าใครติดตามมานานๆจะเห็นว่าผมเองเนี่ยเริ่มมีการทำรีวิวโรงแรมลงใน YouTube นะครับทำหลายโรงแรมนะครับ โรงแรมไหนที่ผมไปเป็นที่ปรึกษาแล้วผมเดินทางเนี่ยผมก็จะพยายามรีวิวโรงแรมเนี่ยลงไว้ใน YouTube แล้วก็ในเพจด้วยนะครับ ในเพจก็จะเป็นการเขียน แต่ใน YouTube ก็เป็นภาพเคลื่อนไหวเป็นวิดีโอนะครับ คราวนี้เนี่ยมันมีแนวคิดอย่างหนึ่งครับ ช่วงโควิดเนี่ยมีคนบอกผมบอกว่าโฮสเทลเนี่ยมันจะเป็นธุรกิจโรงแรมที่กำลังจะตายนะครับ หลังจากโควิดแล้วเนี่ยโควิดจบเรียบร้อยโฮสเทลมันตายแน่นอนนะครับ แต่ผมเป็นหนึ่งในไม่กี่คนครับที่บอกว่าโฮสเทลอ่ะไม่มีวันตาย แล้วมันจะไม่ตายด้วย แล้วมันจะกลับมาดีเหมือนเดิมด้วย วันนี้โควิดมันดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับโฮสเทลเราเห็นภาพครับว่ามันดีขึ้น แขกเยอะขึ้น ขายได้ราคาแพงขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมเลยจะเริ่มอีกหนึ่งสิ่งใหม่ใน YouTube นะครับ YouTube เนี่ยมีหลายคนครับ ยูทูบเบอร์หลายคน อินฟลูเอนเซอร์หลายคนทำ YouTube ที่รีวิวโรงแรมกันแล้วนะครับ มีเยอะแยะมากมาย น่าติดตามทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาทำอีกสิ่งหนึ่งที่ยังไม่ค่อยมีใครทำ ผมไม่ได้บอกไม่มีใครทำนะ แต่ว่ายังไม่ค่อยมีใครทำ คือการรีวิวโฮสเทลครับ วันนี้ครับเพจความรู้โรงแรมนะครับ แล้วก็ YouTube ความรู้โรงแรม เราจะมารีวิวโฮสเทลครับ เราจะโฟกัสเรื่องโฮสเทล จะรีวิวโฮสเทลล้วนๆเลยนะครับ เราจะไปทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ เมืองไทยตรงไหนบอกว่ามีโฮสเทลที่ดีๆ เราจะไปรีวิวกันครับโฮสเทลเป็นธุรกิจที่ต้องร่วมมือกันนะครับโฮสเทลเป็นธุรกิจที่ margin มันต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราช่วยกันส่งเสริมโฮสเทลโฮสเทลจะเดินได้ แล้ววันนี้โฮสเทลเดินได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับความรู้เรื่องโรงแรม YouTube เราจะโฟกัสที่การรีวิวโฮสเทลครับ แต่ว่า hotel ก็ยังรีวิวนะ ถ้าเกิดผมไปไหนผมจะรีวิวเหมือนกัน แต่ว่าเราจะเริ่มโฟกัสที่โฮสเทลจากวันนี้ไปครับ อันนี้เป็น อี พี ศูนย์นะครับ มาเกริ่นกันก่อนนะครับโฮสเทลแรกจะเป็นโฮสเทลที่ไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นจากชุดที่ผมแต่งอยู่เนี่ยครับ ผมเชื่อว่าคนที่เป็นแฟนโฮสเทลน่าจะเดาได้นะครับ ว่าผมอยู่ที่โรงแรมโฮสเทลชื่อว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ อี พี ที่หนึ่งนะครับ จะเป็นโฮสเทลชื่ออะไรสนุกแน่นอนครับ